ต้องกราบขอบคุณ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า ดร.รีวิว
ด็อกเตอร์รีวิวมาเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยเรียนเคยไปส่องหนังสือเรียนตำราเรียนของลูกหลานของท่านหรือไม่
ตรงนี้แหละที่ต้องขอบคุณ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า ดร.รีวิว
ค่ะ
ดร.รีวิวทำให้เราได้รับรู้ว่าในแวดวงการศึกษามีอะไรแปลกๆ
อืมพ่อแม่คงตกใจอะกลับมาเห็นด็อกเตอร์รีวิวอะอืม
เอาละครับผู้ปกครองย้อนกลับไปส่องหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานสักเล่มหนึ่งสิครับ
เป็นวิชาภาษาไทยนะ
วิชาภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษา
ใช่ของเด็กชั้นมสามนะอืม
มัธยมสาม
มสามเด็กมัธยมสามนั่นเอง
เอาละครับ
เป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยคซับซ้อนเออ
เลยครับ
ภาษาไทยเรื่องการใช้ประโยคซับซ้อนแต่ดูว่าเนื้อหาการสอนมันประโยคซับซ้อนอย่างไรหรือเนื้อหามันเป็นอะไร
ดูบนจอนะฮะต่อไปนี้คือตำราเรียนว่ากันด้วยเรื่องประโยครวมที่ซับซ้อนมีส่วนประกอบเป็นประโยคซ้อน
อืม เออ
จากนั้นก็มีการยกตัวอย่าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างสมชายจะเลือกประชาธิปไตยที่นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน
หรือ
หรือเลือกเผด็จการที่ผู้นำมีคุณธรรมประจำใจแน่ๆนี่คือตำราเรียนนะนี่ต้องการจะปลูกฝังอะไรเนี่ย
เออ ค่ะ เออ
ต้องการจะสอนอะไรเด็กเนี่ย
เอ๊ะเขาสอนภาษาไทยหรือสอนการเมืองเนี่ย
สอดแทรกการเมืองเข้าไปในวิชาภาษาไทย
วิชาภาษาไทย
ทีนี้เอาละครับย้ำนะนี่ก็คือ
เนื้อหาในตำราเรียน
เนื้อหาที่ว่าด้วยเรื่องประโยครวมที่ซับซ้อนมีส่วนประกอบเป็นประโยคซ้อน
อืม
จากนั้นก็มีการยกตัวอย่างในตำราเล่มนี้
ยกตัวอย่างประกอบ
สมชายจะเลือกประชาธิปไตยที่นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันหรือเลือกเผด็จการที่ผู้นำมีคุณธรรมประจำใจ
เออ
เอาละครับเอาละครับจากนั้นตำราเล่มนี้เขาก็แยกธาตุ
เขาก็มา แยกธาตุในการอธิบายว่าอันไหนคือประโยคหลักอันไหนคือคำเชื่อมอันไหนคือประโยคย่อยอืม
อ่ะโอเคประโยคความซ้อน
เออประโยคหลักก็คือสมชายจะเลือกประชาธิปไตยคำเชื่อมก็คือคำว่าที่ประโยคย่อยก็คือวงเล็บคำว่าประชาธิปไตยนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน
ประโยคความซ้อน โอเค
อืม
อันนะไอเรื่องสอนให้เด็กๆได้เข้าใจเรื่องประโยครวมที่ซับซ้อนมีส่วนประกอบของประโยคซ้อนซึ่งเป็นเรื่องของหลักภาษาและการใช้ภาษาโอเคก็สอนกันไปแต่ตัวอย่างที่ยกขึ้นมาตุ๊กตาที่ใช้ในการสอนเด็กมันสะท้อนอะไรคนเขียนตำราเล่มนี้
อืม คิดอะไร
คิดอะไรอยู่
เออ
ต้องการจะปลูกฝังอะไร
อืม
สมชายจะเลือกประชาธิปไตยที่นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันหรือสมชายเลือกเผด็จการที่ผู้นำมีคุณธรรมประจำใจ
รู้ไหมให้โจทย์แบบนี้เด็กจะคิดอะไรเด็กจะไม่ได้คิดถึงประโยคความซ้อนเด็กจะไปคิดถึงเนื้อหาที่ให้มาแปลเป็นประโยคความซ้อนอีกชั้นหนึ่งอะสิอืม
เด็กๆที่เรียนตำราเล่มนี้ไม่ได้นึกถึงไม่ได้นึกถึงหลักภาษาไทยหรอก
เออ
แต่นึกถึงสาระของตุ๊กตาที่ยกขึ้นมาใช้เป็นตัวอย่างในการสอนเด็ก
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง ประโยคตัวอย่างเออ
เออ
แล้วก็คงอาจจะมาถ้าถ้าเด็กที่อิงอิงนิดนึงนะอิงสถานการณ์นิดนึงก็อาจจะมาถกเถียงกันเลยอืม
นะโอเค
เกิดอะไรขึ้นยุคนี้
อ่ะโอเค